สว่านราคา1,600มีใครให้ option มากกว่านี้ไหม สวัสดีค่ะกล้วยรีวิววันนี้กลับมาอีกแล้วหมาแรงแซงทางโค้งมากๆเลยกับสว่านโอซุกะรุ่นใหม่ตัวนี้ สว่านจากโอซุกะตัวนี้คือรุ่น OCHD 802 ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่อัปเกรดมาใหม่ล่าสุด เห็นหนุ่มๆเขารีวิวกันหลายช่องเลย แต่วันนี้กล้วยจะมารีวิวในสไตล์ผู้หญิงใช้ให้ดูกันค่ะ ให้มาเป็น box case แบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มีช่องใส่อุปกรณ์ด้วย ราคา1,600เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มีแบตมาให้นะคะ 2,000 มิลลิแอมป์ hour ถึง 2 ก้อนเลย แล้วก็รุ่นนี้มีแท่นชาร์จมาให้แล้ว และตัวเครื่องอีก 1 ตัว แล้วก็มีของแถมเป็นดอกสว่านแล้วก็หัวไขควงค่ะ เห็นเป็นแบตโอซุกะแต่หน้าตาไม่คุ้นตาเนี่ย เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาแล้วนะคะ จะมีคำว่า multi power สมัยก่อนเนี่ยที่ตัวแบตนะเราจะไม่สามารถเช็คสถานะได้ค่ะ เวลาใช้หมดก็หมดไปเลยนะ แต่ตอนนี้เขามีปุ่มเช็คสถานะมาให้เราแล้ว ยังคงใช้งานกับอุปกรณ์ไร้สายของโอซุกะได้ทุกตัวค่ะ แล้วหลายคนก็บอกว่าแบตโอซุกะเนี่ยใช้แล้วร้อนง่าย แต่รุ่นนี้เขามีช่องระบายความร้อนมาให้แล้วค่ะ จากที่กุ้ยลองใช้งานดูตอนนี้ถ้าเรากดแช่นานๆแบตไม่ร้อนแล้วนะคะ และถ้าเป็นแบตรุ่นก่อนเนี่ยเมื่อก่อนนะถ้าเราจะชาร์จแบตเนี่ยเราจะต้องเสียบรูชาร์จแบตตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ฟังก์ชันนี้ก็ยังใช้ได้นะ แต่เขาแถมแท่นชาร์จมาให้แล้ว แต่จริงๆแล้วกุ้ยอ่ะชอบวิธีชาร์จแบบรุ่นเก่ามากกว่านะ ก็แค่เอาปลั๊กมาเสียบชาร์จตรงเนี้ยไม่ต้องมีแท่นชาร์จให้เกะกะค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าใครชอบแบบไหนเพราะว่าฟังก์ชันการชาร์จเนี่ยก็ใช้ได้ทั้ง2ฟังก์ชันเลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสว่านรุ่นใหม่เนี่ยอัปเกรดอะไรมาบ้าง รุ่นก่อนหน้านี้คือรุ่น 801 และรุ่นนี้คือรุ่น 802 ปรับความแรงได้ 2 ระดับนะคะ ระดับ 1 คือ 0 ถึง 450 RPM ระดับ 2 คือ 0 ถึง 1,500 RPM มีไฟ LED ส่องสว่างทำงานตอนกลางคืน ใครมีปัญหาชอบทำหัวไขควงหาย ไม่ต้องกลัวแล้ว เพราะเขามีที่เก็บอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ราคาแค่นี้แต่ให้แรงบิดมาถึง 65 นิวตัน เจาะผนังเจาะกำแพงฝังปุ๊กสบายเลย ถ้าฟังก์ชันที่กุ้ยพูดมา เพื่อนๆยังรู้สึกว่ามันธรรมดาไป มาดูตรงนี้ค่ะ ใครเวลาทำงานชอบเอาสกรูเนี่ยคาบไว้ที่ปากบ้างคะกล้วยเห็นพี่บูมทำบ่อยเลย ไม่ต้องไปคุยหาหรือว่าคาบที่ปากให้วุ่นวายแล้ว เพราะว่าที่ด้านหลังตรงเนี้ยเขาเป็นแม่เหล็ก เราสามารถเอาสกรูมาแปะตรงนี้ได้เลย เห็นปะ อะไรที่เป็นเหล็กก็ดูดติดหมดเลยค่ะเขย่าแรงแค่ไหนก็ไม่หลุดด้วยนะทุกคน ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่ตรงนี้เลย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะ ว่าตรงนี้ไม่ใช่หัวพลาสติกแล้ว วัสดุตรงนี้เป็นโลหะแล้วค่ะ แล้วมันพิเศษยังไง หัวตัวนี้เป็นแบบถอดเร็วค่ะ ถอดเร็วถอดง่ายแล้วก็ไม่หลุด หัวสว่านแบบถอดเร็วแบบทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วถ้ารอบสูงๆเนี่ยหัวสว่านจะคลายตัว แต่ตัวนี้มันจะเหมือนมี double lock อยู่ข้างในค่ะ คือขันเบาๆเนี่ยแล้วมันก็จะแน่นเลย แล้วผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็ไม่ต้องออกแรงเยอะ เนี่ยแค่ดังแก๊กแค่นี้ก็หยุดได้เลย รอบสูงแรงบิดสูงยังไงเวลาใช้งานก็ไม่คลายตัวด้วย ส่วนเวลาถอดก็ถอดง่ายเลยค่ะ เราก็จะได้ยินเสียงแกลกอีกครั้ง โหมดที่ให้มาก็มาตรฐานค่ะ มี 3 โหมด ขันเจาะกระแทก แล้วก็ปรับแรงตึงได้ 20 ระดับ อ๋อลืมบอกไปค่ะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านนะคะ ใช้งานกันยาวๆกันไป แล้วเหมาะกับผู้หญิงมากๆเลยนะ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักเบาแล้วก็ตัวเล็กมากๆเลยค่ะ แล้วเวลาใช้งานนะก็ไม่ต้องมามองหาที่วาง เพราะว่าสามารถเกี่ยวกับกางเกงหรือว่าเข็มขัดได้เลยปกติผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็คงไม่ได้จะทำงานหนักอะไรอยู่แล้วนะ นอกจากจะเจาะผนังแขวนของ หรือว่าขันสกรูประกอบเฟอร์นิเจอร์ เห็นไหมแค่นี้เองค่ะทุกคนเจาะกำแพงทะลุแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้สกรูเจาะเหล็กกันดีกว่าค่ะ แค่นี้เองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะรีวิวกันให้ดูแล้วกับสว่านตัวนี้สาวๆคนไหนที่ชอบทำงาน DIY ทำงานเองไม่อยากจะไปง้อไปขอแรงผู้ชายช่วย ตัวเนี้ยเหมาะมากๆเลยค่ะ น้ำหนักเบานะยกไม่ต้องกลัวกล้ามขึ้น แรงบิดดีไม่ต้องออกแรงเยอะ ใครอยากได้ไปใช้งานเนี่ยเดี๋ยวกล้วยใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถที่จะตามไปกดสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ และตอนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางให้ได้ติดตามกันนั่นก็คือ TikTok Banana Diary อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ ไปไขอะไรต่อดี